ดีค่ะ สาวแหล่ดงบ้าน อยู่ในป่าแบบนี้ มื้อนี้สิพาทุกคนมาชมของป่าค่ะ ของป่าที่สาวแหล่ว่าหยัง คือหยังว่าติค่ะ หันมาเบิ่งทางพี้ พู้น อันนี้คือองุ่นป่านะคะ บางคนก็เอิ้นว่าบักอิโก่ย ส้มกุ้งนะคะ แล้วตั้งแต่ภาคที่เอิ้นเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลักษณะเพิ่นจะเป็นพุ่มเป็นพวง โอ้ เข้าตาข่อย คือบักองุ่นเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่งแซงนี่มันสุก อยู่แซงนี่สุก เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งแซงที่มันสุกค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ กินได้เด้อค่ะ กินได้ ผลไม้ชนิดนี้กินได้ แต่ว่าจะมีรสกินแล้ว คือบ่ให้กินหลายค่ะ กินแล้วมันจะคันคอเนาะ หลายคนเอาไปเฮ็ดหลายเมนูเด้อค่ะ ผู้จั่งหนึ่งเอาไปดอง ดองเกลือเฮานี่ค่ะ ดองเกลือกินกับแจ่วกะแซ่บเนาะ บางคนก็เอาไปตำ ตำส้มกินนะคะ กะแซ่บเนาะ แต่ว่าสาวแหล่ยังบ่ทันได้เคยลอง มื้อนี้จะมาลองสู่เบิ่งเด้อค่ะ ว่ากินแล้วมันสิเป็นจั่งใด หน่วยเป็นตาแซ่บเนาะ สดด้วยนะคะ ปลอดสารด้วย เบิ่งแหน่ ย้าย งามคักงามแน่ นี่แหละค่ะ ของป่า ต้นนี้บ่แม่นน้อยๆ พวงเลยค่ะ พู้นเบิ่ง พู้นเบิ่งทางหลัง เบิ่งทางหลัง ให้เบิ่งทางหลังค่ะ เยอะมากๆ อันนี้แค่เครือเดียวเด้อค่ะ มีแบบนี้รอบสวนสาวแหล่ อยู่โรงเห็ดหังหลายคัก ดกแบบนี้ทุกพวงค่ะ ผู้ใดอยากได้ต้นหน่วยมันสุกนี่ไปเฮ็ดไวน์ กะมาเอาเด้อค่ะ มาเก็บเอาเนาะว่า แต่ยังบ่ทันรู้ค่ะว่าสูตรเฮ็ดเป็นแบบใด แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บเนาะ มันคือบักองุ่นนะคะเนาะ เบิ่งแหน่ งามคักค่ะ งามคัก เดี๋ยวซิมกันว่าสิเป็นจั่งใด กินแบบนี้เลย ส้มๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวคือจั่งองุ่นแบบ องุ่นคือแบบว่าบ่ทันได้แก่คักไหมค่ะ ส้มๆ แบบนั้นล่ะ แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่เด้ค่ะ บ่แม่นขี้ๆ เด้ <laughs> บ่แม่นเล่นๆ เด้นี่ แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวจะกินอีก ต้องกิน หรือว่าเราต้องรอกินหน่วยดำ มันดำๆ เนาะ คันมันสุกมันสิเป็นสีดำเด้อค่ะ อันนี้คือมันเหิมๆ อยู่เนาะ อู้ย งามคัก ใผอยากกินอยากซิมมาเก็บเอาเด้อค่ะ สวนสาวแหล่หลายคัก หมากองุ่นป่าจ้า